นี้ครับเมื่อวัยรุ่นยูเครนครับทำแสนชัยพลาดท่าแตกไปก่อนครับแหมงานนี้มันเลยจบไม่สวยครับนี่ครับเอามาดู ring girl สาวๆสวยๆกันก่อนนะครับผ่อนคลายจิตใจครับ <laughs> เอาละครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือนักชกจากยูเครนครับ นักชกผู้นี้ครับอายุยังไม่เยอะเลยครับชื่อว่าวาเลรี่อับรามเมงโกครับ เจอกับทางด้านของแสนชัยพีเคแสนชัยครับทั้งคู่เจอกันเมื่อวันที่แปดครับเดือนมีนาคมครับปี สองพันสิบเก้า ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับนี่ครับมีทางด้านของแมทธิวดีนะครับ ไปเป็นผู้ถอดมงคลให้ด้วยนะครับในตอนนั้นนะครับ ทั้งคู่เจอกันในรายการนี้นะครับก็คือรายการ Fight Night ดูไบครับ Fight Night ดูไบนะครับที่แน่นอนครับสาธารณอาหรับเอมิเรตส์ครับ เอาละครับมาครับ เปิดมาเลยครับยกที่หนึ่งครับมาว่ากันก่อนครับ แน่นอนว่านักชกคู่นี้ครับอารารีผู้นี้ วาเรรี่นะฮะคู่นี้ไม่ธรรมดาครับแม่แสนชัยมีสับเท้าหล่อนะครับ วาเรรี่ขึ้นชื่อได้ว่าแม่รุ่นใหม่ไฟแรงแรงยังดีครับ เจอกับทางด้านของแสนชัยครับ แม่ แสนชัยนี่ดีกรีท่านไม่ธรรมดาครับนี่เป็นแชมป์หยกขาวครับแล้วก็เป็นแชมป์ไทยไฟท์มาหลายสมัยครับสถิติไทยไฟท์นี่ยังไม่เคยแพ้ใครครับ แล้วก็เป็นแชมป์ฟินิกไฟท์ครับเป็นแชมป์โตโยต้ามาราธอนครับแม่จับกวาดพลิกเหนียลงไปยักหงายก่อนเลยครับโอ้โหสอนเชิงให้ครับ เป็นแชมป์มวยไทยวอริเออร์ครับเป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ครับ แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับแชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยครับ แชมป์ลุมพินีหลายสมัยครับแชมป์โตโยต้าครับครับโอนและก็อีกมากมายครับหน้ากระดาษ เอ สี่ พูดก็ไม่หมดครับมาดูมวยกันดีกว่าครับแหมถ้าบรรยายแชมป์ของแสนชัยนี่บรรยายไม่หมดครับอ่ะมาดูดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับแข้งขวาไปครับวาเรรี่ หมัดซ้ายครับแสนชัยครับจังหวะนี้ครับเก็บเดินเข้าหาหมัดแล้วตามด้วยหมัดหมัดคืนครับแล้วเตะเจาะล่างไปครับ ถีบขวาครับขวาหน้าครับทางด้านของแสนชัยครับ ถีบขวาขึ้นมาครับวาเลรี่ครับแอบมีโดนกระจับนิดนึงครับขอโทษขอโพยกันไปครับอ่ะนำใจนักกีฬามีครับ เดินเข้าหาครับ มาครับหนึ่งสองครับวาเลรี่ครับเราล็อกเอาไว้ครับแสนชัยก็ล็อกไว้ก่อนครับล็อกแบบนี้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับ นี่ไปต่อยไกลถึง สาธารณอาหรับเอมิเรตส์เลยนะครับ ที่ดูไบครับรายการไฟในดูไบครับมันหนึ่งสองสามครับ ระวังครับหนึ่งสองครับตามด้วยแข้งซ้ายแล้วจะกวาดจะพลิกเหมียแสนชัยแต่แสนชัยไม่ลงครับตัวเองเกือบเสียหลักครับวาเรรี่แข้งขวาครับวาเรรี่เจอมาซ้ายลำตัวจากแสนชัย เขียบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้มาซ้ายแสนชัยครับมาซ้ายคืนครับจากวาเรรี่ครับฮุกซ้ายมาไม่โดนครับเข่าขวาเข่าขวาตีเข่าขวาแทงครับวาเรรี่ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับ โอ้กรรมการเตือนครับว่าอย่าแทงเขาตรงที่เป้าครับเพราะว่ามันผิดกติกานะครับจังหวะนี้ครับ เข็บเดินหาครับ ยับขู่ไว้ก่อนครับ อ่ะค้ำไว้ก่อนครับแข้งขวามาครับวาเลรี่เจอพลิกเหมียจากแสนชัยแต่พาลงไปด้วยครับแหม่ ยักหงายลงไปทั้งคู่ครับแสนชัยนี่ก็เรียกเสียงเฮจากผู้ชมได้อย่างดีครับ แข้งขวามาครับวาเลรี่ แสนชัยเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับล็อกไว้ก่อนครับดึงมาครับเข่าขวาครับวาเลรี่ แสนชัยกดเอาไว้ครับเข่าขวาวาเลรี่ครับ เข่าซ้ายทีหนึ่งครับแหม แทงตรงนี้แทงเข้าเป้าเลยนะครับทางด้านของวาเลรี่ครับ ถีบซ้ายมาครับวาเลรี่แข้งขวาวาเลรี่หนึ่งสองแสนชัย เก็บเดินเข้าหาเขาไม่ก่อนมัดขวาแหมยังไม่โดนเจอมาซ้ายแสนชัยแล้วก็พลิกเมียควิดตุงลงไปครับแหม ควิดตึงคือล้มไปข้างหน้าครับหน้าขมำพื้นกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ร้อยครับร้อยครับหนึ่งสองแสนชัยครับ จับมาครับแข้งซ้ายตามด้วยหมัดขวาครับเจอศอกซ้ายครับวาเลรี่เข้าขวาครับแหมระวังครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับแหม สองนี่แบบเฉียดไปนิดเดียวครับ โอ้โหครับ ขยับเดินเข้าหาครับระวังครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ อย่าเหลาๆคืออย่าประมาทครับเอาเอาเหมือนจะแตกครับคุณผู้ชมครับ จังหวะศอกปาดของวาเลรี่เมื่อสักครู่ครับทำเอาทางด้านของแสนชัยครับ จมูกครับโอ้โหชัวร์ครับแหมสองเมื่อสักครู่ครับ โอ้โดนไปก่อนเลยครับแสนชัยครับ โอ้โหนี่แหละครับที่เขาบอกว่าอย่าเลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับดูภาพช้าครับนี่จังหวะพลิกเมียครับแหมยักหงายลงไปครับกลจำเบาครับ เดินเข้าหานี่หนึ่งสองครับเกือบยักหงายครับ จังหวะนี้หนึ่งสองครับ แต่ก็พลิกเมียครับหน้าขมำขวิดตุงกันเลยทีเดียวครับแหมขวิดตุงคือล้มหน้าขมำครับ แข้งขวามาครับจังหวะนี้แล้วนี่ครับพลิกพาลงไปทั้งคู่ครับ แล้วมาดูครับ จังหวะนี้ก็พลิกหน้าขมำครับแหมตากล้องน่าจะชอบครับ โอ้โห แต่ตากล้องไม่ได้ไม่ได้รีเพลย์ภาพที่จังหวะที่ปัดสองนะครับ โอ้โหศอกซ้ายครับ ผ่านดั้งเลยครับโอ้ ดั้งหักเลยครับคุณผู้ชมครับจมูกอือจมูกหักครับ เอาแล้วครับ นี่ครับอย่าเลาๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ แม่อย่าเลาๆคืออย่าประมาทครับ แม่เข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อุ้ยหวาดเสียวแทนครับโอ้ยเลือดออกครับ อือหือ แหมครับอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพกดังพึงนะครับอย่าลกๆคืออย่าลนลานครับ เดี๋ยวพัดพกก็คือเดี๋ยวหล่นตึงนะครับโอ้ยแสนชัยโดนไปก่อนเลยครับ แหมจังหวะมันปาดไปปาดมาครับดูครับอือหือ เอาแล้วครับ โดนตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยครับต้องมาดูว่าจังหวะนี้ครับ มัน จะไปทางไหนจะไปสิ้นสุดตรงไหนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Coach Cheir TV ครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนจากเรานะครับ แหม เอาละครับ เก็บเดินเข้าหาครับ ยังมีกำลังใจดีครับทางด้านของแสนชัยครับมาจังหวะประสานแข้งครับเดินเข้าหาครับ ยังไงดีครับเข้ามาครับหมัดซ้ายฮุกไปก่อนครับแข้งขวาแข้งซ้ายตามโอ้ไม่โดนเจอหมัดขวาลงโทษครับ สายตาดีครับทางด้านของวาเรรี่ผู้นี้ครับ แข้งขวาครับอ้าวโดนกระจับอีกแล้วครับ แม่ ยกแรกนี้เขากระจับยกนี้ก็เตะกระจับครับแม่แสนชัยสีหน้าเปลี่ยนเลยครับ โดนเข้าไปก็จุกเหมือนกันครับถีบซ้ายมาก่อนครับแสนชัยแข้งขวาไม่โดนเจอแข้งซ้ายลงโทษมาซ้ายจากแสนชัยวาเรรี่ถึงกับเสียหลักครับเอาละครับวาเรรี่ครับหมัดประสานจังหวะนี้ครับมาตีเข่าตีเข่าไปก่อนครับ กรรมการก็แยกออกมาครับ มาว่ากันใหม่ครับแข้งขวาไม่โดนครับวาเรรี่แสนชัยครับแหมนี่พลิกเมียลงไปเลยครับยักหงายครับ ว่ากันใหม่ครับแข้งขวาไม่โดนครับวาเรรี่ครับแข้งซ้ายมาคว้าไว้ครับแสนชัยครับแล้วจะพลิกแล้วก็พลิกลงไปอุ้ยจังหวะลงไปบนพื้นนี่เข่าแสนชัยนี่โดนหน้าเลยครับ แหมวาเลรี่บอกไม่พลือครับไม่พลือไม่พลือคือไม่เป็นอะไรครับ เอาละครับเดินเข้าหาว่ากันไหมครับแข้งขวาไม่โดนครับวาเรรี่ มาซ้ายแสนชัยครับ ล็อกไว้ครับตีเข่ามาแล้วก็พลิกมาครับอือหือหน้าขมำขวิดตรงอีกแล้วครับ แหมวันนี้ได้ใช้ภาษาใต้รัวๆเลยนะฮะ เอาละครับหนึ่งสองครับเราตามด้วยแข้งซ้ายครับแสนชัยแข้งซ้ายมาเรื่อยๆแล้วพลิกลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับแหม นั่งเครงคือลงไปนั่งก้นจำเบ้านั่นเองครับหมัดขวามาครับทางของวาเรรี่ แข้งนี้ไม่โดนครับวาเรรี่ครับแข้งขวาครับ แสนชัยถอยออกมาครับวาเรรี่มัดซ้ายขวาซ้ายครับแสนชัยเข้าไปล็อกไว้ครับเอาเอาแล้วระวังครับอืเกือบตกเวทีเกือบพลัดครับเกือบพลัด เกือบพลัดแปลว่าเกือบหล่นนะครับแหม เกือบโอเคเลยทีเดียวครับเกือบโอเคคือเกือบตกลงไปครับจังหวะนี้โอ้โห มาครับว่ากันใหม่ครับแข้งซ้ายมาครับแสนชัยครับ มาซ้ายแสนชัยล็อกเอาไว้ก่อนครับ เปรียบเดินหาครับแข้งขวาครับเจอมาซ้ายคืน ทีบซ้ายแสนชัยอืมแข้งขวาแหมไม่โดนครับวืดไปครับวาเรรี่ แสนชัยนี้ต้องหายใจทางปากแทนแล้วนะครับเพราะจมูกหายใจลำบากครับ จะพลิกพลิกไม่ลงครับ เอาแล้วครับแหมสถานการณ์เริ่มคับขันครับทางด้านของแสนชัยครับมาซ้ายแสนชัยครับต้องมีสมาธิครับ อย่าเล้าๆแล้วกันครับอย่าลกๆด้วยครับ ก็คืออย่าประมาทแล้วก็อย่าลนลานนั่นเองครับ โอวาเรรี่เหมือนจะแตกครับ เหมือนจะแตกที่ขมับด้านขวาครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วครับแข้งซ้ายแสนชัยครับวาเลรี่จะตัดตัดไม่ลงเตะไม่ลงครับ แหม่ แหมดูสายหน้าครับบอกไม่พลือครับวาเลรี่ครับแหม่ครับแหม่ เอาแล้วครับว่ากันไหมครับแสนชัยว่ายังไงแต่ลูกนี้ไม่โดนครับวาเลรี่แข้งซ้ายแสนชัยครับ ลำตัวตัดเข้าไปครับมาซ้ายแสนชัยครับมันหนึ่งสองวาเลรี่ หวนมาตีเข่าซ้ายครับแสนชัยตีเข่าซ้ายครับแสนชัยครับวาเลรี่จับพลิกลงไปแต่ตัวเองลงไปเองครับแหม่แสนชัยขึ้นคล่อมเลยทีเดียวครับแหม่ แสนชัย on top กันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับ ขยับเดินเข้าหาครับ อ้าวหมดยกพอดีครับแสนชัยมั่นใจเลยครับในยกนี้ครับ ผ่านไปได้ด้วยดีครับ อ่าแล้วครับนี่เจ้าหน้าที่ต้องมาดูเช็คนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ช่อง Coach Cheir TV ด้วยนะครับ นี่ครับจังหวะจะพลิกแต่ไม่ลงแล้วก็พาลงไปทั้งคู่ครับแล้วเข่าลงหน้าพอดีน่าจะเป็นจังหวะเมื่อสักครู่ครับแข้งซ้ายครับแล้วพลิกเหมียลงไปก็นั่งเครงอยู่บนพื้นครับ แล้วจังหวะนี้จะพลิกบ้างครับพลิกไม่ได้แล้วจะตีเข่ากระจับอีกแล้วครับ แม่แสนชัยก็บอกอย่าตีเข่ากระจับครับอย่าโดนไขครับแม่ไขมันเจ็บครับ โดนไปมันจุกหัวใจครับจังหวะนี้ครับลงไปนี่ครับเข่าครับ แม่เข่าตามพอดีครับ มีมาซ้ายแสนชัยขวาแสนชัยตามด้วยแข้งซ้ายลำตัวครับ แข้งซ้ายมาครับวาเลรี่แล้วแสนชัยพลิกเมียลงไปเลยครับ แหมนั่งเขรงอยู่บนพื้นครับ นะฮะเข้ามาอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปพากย์มวยร้อยๆนะครับพากย์มวยไทยสำเนียงใต้ครับจากโค้ชเชครับ เอาละครับตอนนี้พี่เลี้ยงของทั้งสองมุมก็เรียกว่า ติวเข้มกันอย่างดีครับ นี่ที่บ้านเขานี่ให้ราดน้ำโดยที่ไม่ต้องมีถาดรองนะครับแต่ว่าเขามีพนักงานที่คอยเช็ดพื้นให้แห้งนะครับ นี่วาเรเดนี่โอเรียกเสียงเชียร์จากผู้ชมครับดูท่าทางมีความมั่นใจครับ แหม วัยกำลังห้าววัยกำลังสดวัยกำลังเป้งครับ แหมวัยนี้ภาษาใต้นี่วัยนี้ไข่ไข่กำลังแข็งครับแหมไข่กำลังแข็งเลยครับฮอร์โมนพุ่งพล่านครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห เราดูครับ ทางนั้นของ แสนชัยก็นี่ครับ เรียกขวัญและกำลังใจครับ เห็นที่ป้ายเมื่อสักครู่ไหมครับป้ายที่ติดอยู่ที่มุมนี้ป้ายของสภามวยไทยโลกเลยนะครับ เอาละครับมาครับ อันนี้ชกกันแค่สามยกเท่านั้นครับ สามยกตัดสินครับ มาครับลุยกันครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาครับทางด้านของวาเลรี่แข้งซ้ายแสนชัยวาเลรี่ต่อยไม่โดนแข้งขวาตามก่อนครับ แสนชัยเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายวาเลรี่แสนชัยพลิกเมียลงไปนั่งเครงบนพื้นอีกแล้วครับ แหมวันนี้พลิกเมียกันบ่อยเหลือเกินครับ แข้งซ้ายครับแสนชัยครับวาเลรี่ต่อยไม่โดนเอาแข้งซ้ายมาก่อนครับวาเลรี่หมัดขวาแสนชัยเหยียบไปครับแข้งขวามาเจอแข้งซ้ายโต้ กลับลงมาตีเขาตีเขาคืนครับเขาโต้มาครับ แล้วก็กดลงมาแล้วเขาซ้ายตีแล้วก็เกี่ยวเอาไว้ครับแสนชัยครับ โอ้ยล็อกไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกก่อนครับ เก็บเดินมาว่ากันใหม่ครับ ถีบซ้ายครับอ๋อแข้งขวานี้ไม่โดนครับวาเลรี่ เก็บเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายครับแสนชัยแหมเสียท่าเลยครับเจอพลิกเหมียเหมือนกันครับ เอาละครับอย่า อย่าประมาทครับมาซ้ายครับทางของแสนชัยครับ วาเลรี่หนึ่งสองมาครับแข้งขวาลำตัวแสนชัยแข้งซ้ายลำตัวโต้คืน เก็บเดินเข้าหาถีบซ้ายไปก่อนครับแสนชัยวาเลรี่เดินเข้าหาครับยังไม่ย่อท้อครับแข้งขวาไม่โดนครับแข้งซ้ายถีบมาครับทางของแสนชัยครับ หมัดหนึ่งสองครับเข่าซ้ายวาเลรี่เข่าขวาวาเลรี่ แสนชัยล็อกเอาไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา เอาละครับว่ากันใหม่ครับเทียบเดินเข้าหา แข้งขวามาครับ แสนชัยเข้าไปจะพลิกไม่ได้ครับแข้งซ้ายอาจติดขาครับ เข้ามาถีบซ้ายครับอืม แข้งนี้แหมไม่โดนครับวืดไปครับแหมแสนชัยนี่แลบลิ้นใส่เลยครับบอกไม่โดนครับน้องบ้าวครับน้องบ้าวไม่โดนนะฮะแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายจากแสนชัยครับขาไว้ก่อนครับวาเลรี่เดินเข้าหาแสนชัยแหมเอาหมัดตอดไปก่อนครับ วาเลรี่หมัดขวามาครับแสนชัยล็อกเอาไว้ล็อกเอาไว้เราอย่างไรดี ไล่แขนครับจังหวะนี้ อืมแยกออกมาครับ เวลาเหลือหนึ่งนาทีนิดๆครับ เอาละครับวาเลรี่ยังคงเดินเข้าหาครับ แสนชัยหมัดซ้ายดักครับแหมโดนไปหน้าสะบัดเหมือนกันครับวาเลรี่ครับเตะก็ไม่โดนครับ หลุดไปก่อนครับ เดินเข้าหาครับหมัดนี้ไม่ถึงดีเจอเข่าซ้ายดักจากแสนชัยครับหมัดขวาแล้วก็พลิกเมียลงไปนั่งเครงอีกแล้วครับแหม โอ้ล้มลงไปแล้วลุกขึ้นมานี่มันเหนื่อยนะครับ อืมหมัดซ้ายขวาเอาเจอซ้ายจากวาเลรี่หมัดซ้ายแสนชัยแข้งซ้ายลำตัวครับแสนชัยถีบซ้ายแสนชัยเกือบจะยักหงายครับวาเลรี่ เทียบเดินเข้าหาครับ แข้งขวานี้ไม่โดนดีครับหมัดซ้ายมีสับศอกซ้ายครับวาเลรี่ครับจับตีเข่าไปก่อนครับแสนชัยล็อกเอาไว้ครับ แขนติดเชือกเลยครับวาเลรี่ครับ เหลือประมาณยี่สิบวิเศษๆเท่านั้นครับในยกสุดท้ายครับ สลับขาเดินเข้าหาครับแข้งขวาแหม่วาเลรี่ครับเข่าซ้ายแล้วพลิกเมียอีกแล้วครับแหม่ลงไปนอนอยู่บนพื้นครับแล้วก็ลุกช้าแล้วครับวาเลรี่ครับอ่ะเดินเข้ามาต่อครับแล้วนี่ก็โชว์ไปมาดีดกะโหลกครับเอากรรมการไม่เตือนด้วยนะครับเอาใช้ได้เลยครับ แหมวิธีเวทีนี้นะฮะ ปกติแล้วคือผิดกติกาไปแล้วนะครับทางของม้าดีดกะโหลกครับเอามือจับเชือกเลยครับด้านของวาเลรี่ครับ แหม แสนชัยนี่มั่นใจแล้วครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ ก็มีการกราบกันนะครับนะฮะน้ำใจนักกีฬาครับ ดูครับเขาก็มั่นใจของเขาเหมือนกันนะครับ ตามสายตาผู้ชมว่ายังไงครับ อ่าเอาตามสายตาผู้ชมแล้วกันครับว่าผู้ชมคิดพันพลือครับ คิดพันพลือแปลว่าคิดอย่างไรครับ แล้วก็แสนชัยก็กราบพื้นสี่ทิศครับ ขอบคุณผู้ชมที่มาดูในค่ำคืนนี้นะครับ ก็คือมวยไทยของเรานักมวยครับนอกจากที่เราจะขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์ครับ นอกจากที่เราจะขอบคุณพี่เลี้ยงผู้มีพระคุณแล้วเรายังขอบคุณผู้ชมแล้วก็ผู้จัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติที่เขามาดูเรานะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับเขาก็มั่นใจครับ เขาก็มั่นใจเราก็มั่นใจนะครับ สำหรับท่านที่ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ กับช่องนี้ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนจากเรานะครับเมื่ออัพวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับ เอาละครับ ตอนนี้กรรมการก็รวบรวมคะแนนครับ รอดูผลการตัดสินครับ ว่าจะออกมาแบบไหนครับพิธีกรรวบรวมใบคะแนนขึ้นมาแล้วครับ อืม ดูว่าจะยังไงครับ นี่โอ้กรรมการชมเลยครับกรรมการกรรมการเราถึงกับชมวาเลรี่เลยครับว่าสุดยอดนะครับเมื่อสักครู่นะครับ ก็ชื่นชมจริงๆนะครับ เพราะว่า นานๆจะได้เห็นนักมวยต่างชาติที่สามารถใช้อาวุธมวยไทยได้ค่อนข้างดีครับ บอกแบบนี้ครับ และผลการชูมือครับ ชูให้กับที่แสนชัยครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ เอาละครับ จบกันไปครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้เราขอลากันไปก่อนนะครับ แหม สวัสดีครับ